ดาจ๋า ดาจ๋า
จ๊ะ
สนุกไหมคะ
หนูอ่ะ
อ๋อไอด้าชอบไหมคะ
ชอบ
อ่าระวังค่ะ
พี่หมูดูอะไร
ฮะ
พี่หมู
พี่หมูดูอะไรพี่หมู ลูกลูกระวัง
พี่จะยับเหรอ
เด็กต้องสร้างให้
หืม อืม
ได้ระวังล้มลูก
ได้งานเย็นกว่า
ตรงไหนก็ไม่ได้ลูกมันเย็นลูก ไอ้ด้าไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนลูกมันเย็นกันไปเดี๋ยวได้ไม่สบายอีกละ มืดว่ะมืดนะ
นะ
เฮ้ แต่นั้น
อ่ะ อ่ะ
ไปได้ไปไปนอนหมูกระทะละ
แล้วจ๋าไปไปกันเถอะ
ไปเรากลับไปลูกป่ะ
ไม่ได้ได้น้ำหนู
กลับเลย
กลับบ้านอุ้ยคิดถึง
ไม่อุ้ยไม่อยู่
อยู่บ้านไม่อยู่ได้ไงอุ้ยอยู่บ้าน
ลูกโก้ลูกอย่าเปียะ
ไม่ได้หรอก
ไม่เปียะเหรอ
ได้ยืน
พ่อจะไปแล้วนะ
ได้ป้าไม่ไปเชื่อ
ไปเร็ว อุ้ยคิดถึงไงเตี๋ยวเปียกท่านแม่แม่แม่ปะ
ไม่ไปเชื่อ
ตะกี้นี่กัว ตะกี้นี่กัว
ไปพี่หมูขึ้นกันเถอะป่ะ
ไม่
เราไปเอาเสื้อผ้าเดี๋ยวมาใหม่ป่ะ
ไม่เอา
ตัวป่ะเอาลูกป่ะ